เจ้าถ่ายเอาเนี่ยกล้องเจ้านี่
ดอก บ่ได้ถ่ายได้เฮ็ดวิดีโอด้วยนี่ พอเหลือเนาะตัวนี้เนาะ
มาไกลๆยังจากว่างามคัก
ปู่องค์ดำ ปู่มุจลินตัวนี้
นี่เด็กมองมาไหว ย้อนชายท่านี่จักท่านี่
เอากล้องจะมาแหม
ฮะ
อันนี้ข่อยถ่ายวิดีโอ กล้องจะมา กล้องจะมาถ่ายเอาไหมของข่อยบ่ได้ถ่ายดินี่เพราะว่าข่อยถ่ายวิดีโออยู่ กล้องจะมาข่อยสิถ่ายให้
เอาว่าซั่นจังสิถ่ายดอกมาไหว้ก่อนเถาะ
ถ่ายเอากล้องใหญ่นี่แม่โอ๊ยกล้องใหญ่
เปิดเอามาสักก่อนจะเปิดอันนั้นออกมาเปิดกล้องมา อุ้ยปู่เอ้ยพุ่นน่ะ โศกหมานเด้อปู่เอ้ย
โอ้ยจักว่าอยู่ไส
กล้องไหม
เอ้า
ถือไว้ข่อยถือซื่อๆอย่าเอามือไปจับค่ะมันสิถืกหน้ากล้องจับไว้ซื่อๆอย่าอย่าจับเทิงจับต่ำๆก็ข่อยจับหั่น เออ กล้องมันถือสิ มันสิบ่แสงแดดมันบ่สิบ่ เอาได้ได้ได้ หนึ่งสอง เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสอง อันนั้นก็อยู่กันห้าแสงก็ได้ หนึ่งสอง ยืนอยู่หัน ยืนอยู่หมองนี่ยืนอยู่หมองหันไปพุ่น หันหน้ามานี่พ่อพ่อพ่อ ย้ำมานี่ ย้ำมาหมองโฮมโฮม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เอาเบิ่งดูบัดนะ เบิ่งก่อนจะเปิดเบิ่งก่อน เบิ่งมา โอ้ของใหญ่ว่าไม่น่าตีตัวนี้ ไม่น่าตีแต่โอ้เอ้ย อุ้ยคนมาลูบอยู่เลย ว้าหอนมือ โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยสวนหย่อมก็สวยสวย โอ้ยเฮ็ดสวนหย่อมงามขนาดเลย โอ้ยฮ้อนแดด ฮ้อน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  เฮ็ดสวนหย่อมงามแต่ว่า วัดอาจารย์อภินันท์ หนองบัวลำพูเนี่ย บ้านย่างหลวงโอ้ยเห็ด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 พี่น้องเห็ด เห็ดพี่น้องโอ้ยสวนหย่อมงาม โอ้ยดอกนี้จะมาเป็นตาหักแต่พุ่น เก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ด <coughs> น้ำตกคือบ้านเปิด ปูหญ้า อุ้ยฮ้อน สวนหย่อมปะโถ เห็ดไงเห็ดไงเห็ดไง โอ้ยพี่น้องเก็บเห็ดไงเห็ดไง โอ้ยเก็บเห็ด โอ้ยเห็ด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 มึงดูเห็ดปุ่นอ่ะ ปุ้ยบังกบไงกบไง กบไง <coughs> จ้ะ หมองได้น้ำที่ว่าน้ำมันไหลออกน่ะ อยู่หมองใดที่ว่าน้ำไหลออก
น้ำมันไหลออก
ที่เพิ่นสร้างอัน
ที่วัดเจดีย์นี่ครับ
แม่นอยู่หมองใดกี่ดี
คุณคุณครับ
เอ้าเอาต้องออกไปทางนั้นอีกแม่นบ่
ครับ
โอ้ จ้ะจ้ะ
เจดีย์
เราสิมาจักโมงนี่
บ่รู้คือกันครับ
แต่เก่าเราไปโดนบ่
ก็แล้วแต่ครับ
ติ
ครับบ่น่าสิไปโดนน้ำมื้อนี้
บ่ค่ำดอกว่าติ
น้องบัวมันซื่อๆครับ
อุ้ยฮังเพิงน่ะ
ครับมาอยู่ใหม่
อู
อยู่ได้
้
สี่ห้ามื้อนี่ล่ะ
ว่า ฮังเพิงพี่น้องพุ่นน่ะ อยากมาอาศัยเพิ่นเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่ นี่นี่สร้างหยังนี่
ใช่ครับ ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา
อ๋อ
ไปเห็นเขาเฮ็ดป่าเพิ่นก็เลยติดไป
อืม ไปไหว้เพิ่นก่อนจ้ะ <coughs> ดอกยี่โถ โหดอกสวยงามทุกคน โอ้ยเสียงเพลง มาพอเสียงเพลง ผุนย่างว่าไปผุนมองน้ำอันไหลออกผุนอามุนน้ำศักดิ์สิทธิ์
ย่างไปแล้ววะ
ยังบ่ทันได้ไปกับของเขามาทางนี้นึง ต้องลงไปทางผุน โอ้ยมือเนี่ยก็รู้สึกว่ามันคือร้อนแท้
เอาถ่ายรูปให้จักทาเนี่ย
<coughs> เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
ให้ข่อยทาข่อยไหว้ปู่ติ
แป๊บเดียว เดี๋ยวเอากล้องมาแม่ อันนี้มันถ่ายวิดีโอยุ่นว่างบ่ได้
เดี๋ยว
โอ้ยปูกระดาษจะมันรูปรอแห้ง ลูกหลานมาหาขอสุขขอมานสุขภาพแข็งแรงเด้อปู่ย่าก็ได้
หายากยากดอก
ไม่ได้เปิดหน้ากล้องมาเลย
คือไม่ยากแท้วะ
อันล่ะมันไหม้ยากจั่งว่าเราอยากอันสั้นๆอันน้อยๆหั้นมันจุดง่ายหั้นน่ะนำต้น
ลมยัง
เออ นั่นล่ะมันจุดง่ายจั่งว่า เราจึงซื้อไปไว้บ้านมีแต่อันสั้นสั้นเดะ
เอา
แป๊บเดียว